พ่อแม่พี่น้องพ้อกันยามแลงๆเนาะค่ะยายดาวก็สิพาแกงกบพี่น้องจ้า ผักก็จะเป็นผักแบบพื้นบ้านเฮาเนาะ เก็บเนาะค่ะมะเขืออันนี้ก็จะ ที่มันเกิดอยู่เนาะพี่น้องก็ไปไล่เก็บมาค่ะนี่ค่ะมะเขือเนาะค่ะเนาะ หน่วยน้อยๆก็สิแกงกับข้าวให้คุณสามีจักถ้วยเนาะพี่น้องก็จะมีดอกแคเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บมายังบ่ทันได้อัน เด็ดเนาะค่ะ นี่เนาะที่เราจะใส่เนาะค่ะก็มีอ่ะ ผักชีฝรั่งหอมแป้นเปอร์หรือบ้านยายดาวกับหอมเป๊เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเรียกบ่คือกันเนาะพี่น้องเอิ้นบ่คือกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะผักอ่าใบชะพูนะคะ คนเหนือเอิ้นผักแคเนาะบ้านยายดาวเอิ้นผักอีเลิศค่ะเอิ้นบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ หอมๆขาดไม่ได้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แมงลักนะคะผักอีตูเนาะค่ะคนเหนือก็จะฮ้องก้อมก่อแต่ว่าก้อมก่อบ้านเพิ่นไม่กินมันจะบ่เหมือนกันกับของกรุงเทพเนาะ มันจะหอมอีกแบบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวไปเตรียมอ่ะวัตถุดิบนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายดาวก็จะไปย่างกบก่อนเนาะค่ะย่างกบแล้วก็จะมาตำพริกแกงแล้วก็ต้องจะมาเด็ดผักเนาะค่ะไปเฮ็ดนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ขั่วข้าวคั่วจ้ะกำลังเหลืองเลยเนาะเพื่อที่เราจะไปปั้นตำให้มันละเอียดใส่ขั่วไม่ไหม้มันจะหอมค่ะทุกท่านค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกแกงจ้ะเดี๋ยวดาวก็จะไปปั้นเนาะทุกคนคือเก่าจ้ะบ่ค่อยมีเวลาเนาะ เอาง่ายๆเฮากะพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะคะ อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะทุกท่านแล้วก็อันกะปิเนาะค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวดาวปั้นเครื่องแกงแป๊บนึงค่ะ กบยายดาวก็สิมาให้อัน ย่างก่อนนะคะบัดนี้ นี่นะคะทุกท่านค่ะพริกแกงยายดาวก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปทำแกงด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น กบนะคะที่ยายดาวเผาเดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็สับนะคะทุกคน ดำหน่อยนะคะ <laughs> เผาเนาะผักก็จะตามใจชอบนะคะเท่าที่จะเก็บได้นะคะวันนี้ก็จะมีอันนี้คนเหนือเขาเรียกผักเผ็ดเนาะ บ้านนอกเขากับบ้านทางบ้านอีสานก็จะเอิ้นผักคาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ใส่ผักที่มันมีอยู่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ใบชะพูก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะมะเขือเนาะ มะเขือก็เก็บแถวแถวนี้นะคะ อันนี้ก็เก็บมาค่ะทุกท่านล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเราไปแกงด้วยกันเลยค่ะขาดบ่ได้ก็จะเป็นอันนี้เนาะพี่น้องจ้า ข้าวคั่วนะคะใส่ให้มันหอมนะคะทุกคนคั่วใหม่ๆนะคะที่เราคั่วเมื่อกี้นะคะ ปั่นเรียบร้อยค่ะทุกคน สะดวกรวดเร็วค่ะไปแกงด้วยกันเลยค่ะทุกท่านค่ะ มาแกงด้วยกันค่ะทุกท่านอันนี้กบเนาะยายดาวล้างทำความสะอาดฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเนาะนี่ค่ะ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยนะคะทุกท่าน เติมแค่เกลือกับชูรสเนาะเพราะมันมีกะปิอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวก็คนก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะคั่วกบก่อนเนาะ หนูยายดาวย่างจน สุกไปเลยนะคะ ให้มันหอมไปเลยเนาะ กว่าจะได้กินทุกคนเข้าครัวแต่ละรอบนะคะ ยายดาวมาตั้งแต่ห้าโมงแล้วทุกคนเนี่ย ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เอาง่ายๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราปิดเปิดแก๊สเลยค่ะทีนี้ คั่วเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ คั่วไปก่อนเดี๋ยวค่อยเติมน้ำ ก็คั่วให้มันหอมเลยค่ะทุกท่านดู เดือดพุบๆๆๆแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะ มีพริกแกงกับกบนะคะ ทุกคน อร่อยแน่ค่ะ ทุกท่านลองทานสูตรลองทำดูนะคะ สูตรนี้พี่น้องจ๋าเฮ็ดแล้วจะบ่ผิดหวังเนาะ มันจะซ่าน้อย มันเป็นการละเอียดละออเพื่อที่จะมาเตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะพี่น้อง แต่เฮ็ดออกมาแล้วก็ดีใจได้ค่ะ เบิดพี่น้องกับข้าวแต่ละมื้อเนาะค่ะ ให้เราเติมน้ำกันเด้อจ้าบัดนี้ น้ำกับน้ำล้างเครื่องปั่นคือเก่านั่นล่ะค่ะนี่ นี่เนาะ <laughs> คันเฮาตำโคกก็เอาน้ำล้างโคกแล้วพี่น้องมันจะแซ่บเนาะ นะคะ คนกินสบายนะคะ คนทำกว่าจะปรุงออกมาได้นะคะ พอแกงเสร็จยายดาวก็ไม่หิวแล้วค่ะทุกท่านค่ะ เอามาฝากทุกทุกคนเนาะพี่น้องนี่ค่ะ รอมัน เดือดเนาะบัดนี้ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำนะคะ พอมันเดือดแล้วเนาะ เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดือดอีกทีเราก็จะเติมผักค่ะทุกท่านทีนี้รออีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็เดือดผุบๆแล้วค่ะ เราก็จะเติม ใส่เกลือลงไปค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสหรือผงนัวนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ทุกท่าน ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็คนนะคะ เราจะเติมผักเลยค่ะ ทุกท่าน น่าจะได้ที่แล้วหอมค่ะ หอมทะลุจอเลย เราจะใส่ผักลงเลยนะคะ ทีนี้ ใส่มะเขือลงก่อนเลยค่ะ ทุกท่าน มีทั้งม่วงทั้งไม่ม่วงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กดๆหน่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยาก พักนึงให้มะเขือสุกสักพักนึงยายดาวถึงจะใส่อ่ะ ผักตามนะคะ ไล่ๆเอาผักตามเนาะ ทยอยตามเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น อันน้ำเต้าเนาะ มันมีดอกกระใส่ไปค่ะ มีลูกโดดเนาะ ใส่ลูกโดดนะคะ ทุกท่าน รอสักครู่นะคะ ไล่ๆตามกันไปค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่อ่ะ ผักเผ็ดหรือผักคาดลงไปเนาะทุกคน บึ้มนะคะ ตามเลยนะคะ ตามตามเลยค่ะ ดอกแคนะคะ ทุกท่านค่ะ เก็บผักริมรั้วเรานะคะ ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ยอดพริก ผักหลายๆอย่างนะคะ ใส่ได้นะคะ ตามเลยค่ะ ใบชะพูนะคะ <laughs> คนค่ะทีนี้ ลองทำทานนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวใกล้จะสุกเรียบร้อยดีเราค่อยเติมข้าวคั่วนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ทำทานกัน ปิดฝาไว้ก่อนทีนี้ แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วลงเลยค่ะทุกท่าน เพื่อความหอมนะทุกคนเนาะ นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ชอบน้อยชอบมากก็แล้วแต่เราค่ะ คั่วใหม่ๆหอมหอมทุกคน <laughs> ทีนี้เราคนก่อนนะคะทีนี้ เดี๋ยวก็จะใส่อ่ะ ใบแมงลัก <laughs> หรือว่าผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะก้อมก่อนะคะ ใส่ลงแต่ หอมมากเลยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้อ่าคุณสามีจะอร่อยไหม ชิมดูแล้วนะคะ ทุกคนรสชาติใช้ได้ยายดาวก็จะใส่อันนี้ลงเลยนะคะ ใบแมงลักก้อมก่อหรือว่าผักอีตูบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปละค่ะ ไปค่ะทุกท่านวันนี้ไปตักใส่จานน้ำยายดาวเนาะ ประมาณนี้ค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ นี่นะคะ ทุกท่านคะแกงกบยายดาวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกท่านลองทำทานดูนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ คลิปนี้ยายดาวก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ยายดาวก็จะแบ่งเพื่อนบ้านเนาะ กับข้าวอย่างนี้หาทานยากค่ะยายดาวทำทีก็เสร็จแล้วก็จะแจกเลยนะคะ แบ่งกันทานค่ะทุกท่าน ใครอยู่ใกล้ๆก็มานะคะ ทานกับยายดาวค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ เดี๋ยววันใหม่เราก็ค่อยทำใหม่เนาะ วันนี้เอาแค่หมดก็พอค่ะ มานะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ